ล้มเราไม่ใช่เหรอ ไม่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  นี่ได้ยินเสียง กูไม่ ฉันศูนย์ภาพใสแปลกๆนี่แหละ
ไต้หวันทำขายหน้า กลุ่มนักเรียนชาวไต้หวันสร้างความอับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลกซะแล้ว ด้วยการแต่งตัวเป็นทหารนาซีในงานคอสเพลย์เมื่อวันศุกร์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างการเฉลิมฉลองประจำปีที่โรงเรียนมัธยมกวางฝูในเมืองทางตอนเหนือของชินจู ครูสอนประวัติศาสตร์หลิวไสเฉิงกล่าวว่า นักเรียนของเขาได้โหวตว่าอยากแต่งตัวเป็นพวกนาซี และปฏิเสธคำแนะนำให้แต่งชุดอาหรับของครูรายเนี้ย นักเรียนที่สวมเครื่องแบบนาซีสีดำติดสายรัดแขนสวัสดิกะพร้อมโบกธงนาซีไปมา ในขณะที่นักเรียนรายหนึ่งกำลังนั่งรถถังกระดาษแข็งทำท่าแสดงความเคารพถอยทัพถูกบันทึกภาพไว้ได้หมดก่อนที่ภาพของขบวนพาเหรดขบวนเนี้ยจะถูกโพสต์ไปในเฟซบุ๊กของโรงเรียน สำนักงานประธานาธิบดีของไต้หวันเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าน่าเสียใจและน่าผิดหวัง ในขณะที่ทั้งทูตเยอรมันและอิสราเอลได้ออกมาแถลงประณามคอสเพลย์ครั้งนี้ สำนักงานของอิสราเอลกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตำหนิและน่าตกใจ ในขณะที่สถาบันเยอรมันในไทเปกล่าวว่า แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาก่อน เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับไต้หวันในปี
เมื่อเสียงนั้นหมายความว่าไงแค่กดเข้าไปปุ๊บนี่เสียงทันทีอย่ากดมัน ฉันรู้แกจะทำอะไร ฉันจะไปฉี่แป๊บนึง
ทั้ง ห้อง สถานีวิทยุผี กระจายเสียงจากรัสเซีย ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลทางสัญญาณเผยว่า สถานีวิทยุผีที่แสนจะลึกลับ ซึ่งดำเนินการในรัสเซียได้ออกอากาศส่งข้อความไปยัง
แป๊บเดียวก็ได้หกรอบ
เงียบหน่อยนะไอ้ชาย
ตรงไหน มันไม่ใช่ของกูอะ จะไม่มีใครได้ยินเพลงนี้เพราะมันจะหายไปแล้ว
หน่อย
ต้องทำอะไรไม่ได้แต่ฉันก็ต้อง ที่จะลบสิ่งที่หลอกดาว แกด้วยเพื่อน นี่ด้วย
นะ
แค่นี้เหรอ
จังจะเฮ็ดหน่อยไอ้ชายขอร้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นเราคนอื่นเขาทายกันนะ
ทำไงอ่ะ ไม่ใช่ของกูอ่ะ
โอเค จัง พูดตัวบ่ อาจจะลงเฟซ
เฟซอะไร
ถ้ายังพูดคำหยาบพ่อกับแม่รู้เลยเด้
บอกเลย
ไอ้บ่ได้พูดแหมไอ้บอกว่าพ่อแม่จะฮู้แหม คือจะลงเฟซถ้าจังพูดคำหยาบ ทำไมอาจจะลงเฟซ บ่ได้ไอ้ภาษาไทย ใครบอกยังพูดล่ะ
ไม่บอกเขาเลยบอกเขาเลย
อุ้ยเสียงดัง
เขาแชท แชท ติดนะครับก่อนเลยให้ลง ให้ลง
不说了个都个。
ไฟลบไหมครับช่างบอกฉันมา บอกเขามาไฟลบไหมครับช่าง บอกฉันมา โอเครู้แล้วไฟลบคิวไง
ใครบอกเหรอ
เขาบอกว่าคิดอายย่องลบทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อใช่
นี่แค่ลบบ้านครับช่าง
คุณจะเกิดอยู่ที่นี่ โอเคบาย
ไปตลอด กาล